มาพบกับครีมกันนะคะครีมจะทำ vlog ตอนเย็นหนึ่งวันค่ะ ซึ่งวันนี้ครีมจะไปตีเทนนิสค่ะทุกคน แต่ว่าตอนนี้นะคะยังไม่ถึงเวลาที่จะไปตีเทนนิสนะคะครีมต้องมารอที่บ้านเพื่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวครีมขอไป พักนอนนั่งสักแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่สนามกีฬานะ ตอนนี้นะคะครีมก็ถึงสนามกีฬาแล้วนะ เดี๋ยวเราเข้าไปตีกันเลยค่ะ
เป็นไงมั่ง แค่นี้เหนื่อยเหรอ
ร้อนเฉย เหนื่อยมากเลย
ดูน้องวิ่งดิ
ถึงบ้านแล้วนะคะครีมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้เพลียมากๆ แล้วก็เรียนหนักด้วยแบบแดดร้อนมากกระเป๋าหนักเลยจะเป็นลมโอเคครีมขอไปอาบน้ำกันค่ะ
เราต้องทำความสะอาดหน้าก่อนนะคะ เพราะว่าหน้าเราแบบไม่ไหวจริงๆ ทุกคนดูดิมันดำมาก อืม เหนื่อยมากเลยอ่ะวันนี้ครีมปวดหัว
ตอนนี้ครีมก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลอกสิวเสี้ยนก่อนเนาะแล้วค่อยไปมาร์กหน้านะคะ โอเค มาค่ะ เดี๋ยวเรามา ลอกสิวเสี้ยนกันเลยนะคะ นี่ โอเค โอเค ครบ สิบถึงสิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เรามาลอกกันนะคะทุกคน มาค่ะ เดี๋ยวเรามามาร์กหน้ากันเลยนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยครีมต้องเอาผงหน้ามาขึ้นก่อนนะ มาตัวนี้นะคะ มีสมุนไพรฤทธิ์เย็นเจ็ดชนิดเลยนะคะ แล้วก็ผงของเขาเนี่ยละเอียดสุดๆเลยนะคะ เหมือนเนื้อแป้งเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวครีมจะตักแล้วก็มาใส่ในถ้วยนี้นะคะ คือครีมจะบอกว่าทุกออเดอร์นะคะ มีน้ำผึ้งป่าแล้วก็ ช้อนผสมนะคะ แถมมาให้ทุกออเดอร์นะคะ โอเค แต่ครีมขอเตือนไว้เลยนะว่าน้ำผึ้งตัวเนี้ยควรเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมดมันจะขึ้นนะ แต่ถ้าเกิดน้ำผึ้งเนี่ยมันหมดขึ้นใช่ไหม เราก็สามารถผสมกับอย่างอื่นได้ค่ะ เช่นน้ำเปล่า โยเกิร์ต เจล ว่านหางจระเข้ แล้วก็น้ำตบนี่ คือครีมชอบใช้กับตัวนี้นะคะ เพราะว่าแบบฟิน ครีมจะตักแล้วนะ ตัวผงของมันนะคะ คือเนื้อละเอียดสุดๆเลยนะคะ นี่ เหมือนแป้งเลยอะทุกคน มาค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเทน้ำผึ้งกันเลย แล้วมาตัวนี้นะคะ ช่วยในเรื่องสิวอักเสบ สิวเสี้ยน สิวอุดตันด้วย แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายสุดๆเลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาผสมกันเลย นี่ค่ะ ครีมก็ได้ผสมน้ำเปล่าด้วยนะคะ คือมันจะได้ไม่เหนียวหน้าเกินไปนะคะ เวลาทาอะไรมันจะเกลี่ยยากนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทากันเลย โอ้ ตาดา ครีมก็ได้มาร์กเสร็จไปที่เรียบร้อยโอเค ก็คือการบ้านคือมัน
Fifteen minutes later.
เดี๋ยวเราไปล้างหน้ากันเลยค่ะ กันเลย อืม มันไม่บาดทุกคนทำอย่างเงี้ย มันไม่รู้สึกอะไรเลยนะ มันไม่บาดหน้าเลยทุกคนคือมันแบบ เฮ้ย โอเค ทุกคนหน้าครีม ใสมาก ดูดิ ดูดิ ค่ะครีมก็ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ หน้าใสมากๆครีมแบบโอ๊ยใช้กี่ทีกี่ทีก็ชอบทุกทีเลยนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็สั่งซื้อได้ที่จืด ชนาสกินนะคะ ร้านนี้เลยค่ะ เดี๋ยวครีมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะคะ นี่ตรงนี้ ข้างล่างนะคะ โอเค เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปคอกับเพื่อนนะ ตอนเย็นอะไรอย่างนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้ตอนขอไปเรียนครีมก็จะว่างแล้ว นอนได้ดึก นอนดึกๆได้นะคะ โอเค ครีมขอตัวไปคุยกับเพื่อน ไปนอนเล่น ไปฟังเพลง แล้วก็ไปทำอะไรทำกันบ้านนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe นะคะ แล้วก็ ฝาก ชนา เอาไว้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็สั่งซื้อได้ที่ร้านนี้อีกรอบนึงค่ะเด้ง โอเค บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ครีมล้างไม่สะอาด เดี๋ยวไปล้างก่อน โอเค ครีมเสร็จแล้วนะคะ นี่ล้างเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยน่าใสจริงๆนะเจ๊ล้างเสร็จแล้ว
โอ้หน้าใสเลยอ่ะ ไหน อุ้ยหน้าโคตรนิ่มอ่ะ
จริงเหรอ
เออ โม
เจ๊ลองจับ
จริงๆ เออว่ะ
Creamy cream.